ทางสายกลาง และทางสุดโต่งทั้งสองสาย ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ทางสองสายคือ กามสุขัลลิกานุโยค คือการหมกมุ่นสยบติดอยู่ด้วยกามสุขสายหนึ่ง และอัตตกิลมัฏฐานุโยค การทรมานตนให้ลำบากเปล่าสายหนึ่ง อันผู้หวังความเจริญในธรรม พึงละเว้นเสีย ควรเดินตามทางสายกลางคือ เดินตามอริยมรรคมีองค์แปด คือความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดชอบ การงานชอบ การประกอบอาชีพในทางที่ชอบ ความพยายามในทางที่ชอบ การตั้งสติชอบ และการทำสมาธิชอบ ทางสายกลาง และทางสุดโต่งทั้งสองสาย ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ทางสองสายคือ กามสุขัลลิกานุโยค คือการหมกมุ่นสยบติดอยู่ด้วยกามสุขสายหนึ่ง และอัตตกิลมัฏฐานุโยค การทรมานตนให้ลำบากเปล่าสายหนึ่ง อันผู้หวังความเจริญในธรรม พึงละเว้นเสีย ควรเดินตามทางสายกลางคือ เดินตาม